ตอนนี้เตียงยังไม่มานะคะ มาแต่ไอ้อิหยังล่ะ มาแต่ไอ้ อัน matras นะ ก็ได้แต่ซ้ำนี่เบิ้ง โอ้ยที่นอนเขาน่ารักนะคะ เดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวสิไทยเบิ้งกลางคืนตอนนี้เป็นกลางคืนนะ มองไม่ค่อยเห็นไปไหนดอก เดี๋ยวจะให้ดูเสื้อผ้าแอลฟ่านะคะ จัดเรียบร้อยแล้วสวยมาก
Ich komme mit Nattøj.
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง นี่จัดให้นางเรียบร้อยนะคะ เสื้อผ้า เวลารื้อกรุณารื้อให้เรียบร้อยนะคะ
Ja.
เออแล้วก็จะเขียนเห็นไหม ก็จะเขียนของเขายีนบ็อกเซอร์ nattøj นี่จัดเรียบร้อยแล้วนะคะเสื้อผ้า กระเป๋านางเรียบร้อย แล้วก็จะมี nattøj มีพู nattøj
Ikke det der nattøj.
เอ๊ะได้ nattøj โอเค
Det der er på stolen.
อันนี้เป็น underbukser แล้วก็อันนี้ก็เป็น underbukser badtøj สะอาดค่ะห้องนาง เรียบร้อย ตู้กะ เป็นจังสี่เนาะนี่
Og skrivebord.
Godnat, skat.
Det kan bare.